สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้กระเบนฟิชชิ่งพาทุกท่านมาตกปลาที่บ่อตกปลาปาเกตนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 27 ตุลาคม 2566 นะครับผม ก็ตอนนี้ก็วันนี้มาสายนะครับ ตอนนี้ก็ 10:10 น.แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อตกกันเลยนะครับ วันนี้ก็ใช้ไฮเกรดผสมเองนะครับผม เดี๋ยววันนี้ลองหัวเชื้อน้ำหน่อยนะครับ หัวเชื้อน้ำบิ๊กฟิตนะครับผม ใส่ไปสักฝาครับ เหยื่อก็น่าจะสัก ไม่ถึงโลนะครับเหยื่อ แค่นี้ครับผมหมดแล้วครับ หัวเชื้อน้ำบิ๊กฟิตนะครับผม ก็มาสายนะครับ เรียกฝูงปลาเลยนะครับ หมดเลยครับผม เดี๋ยวค่อยเติมเหยื่อครับ เดี๋ยวผสมแบบเหนียวๆนะครับเอาไว้ตีอ่อยนะครับ ต้องการเพื่อตี อ่อยกองไว้นะครับผม แบบชุ่มๆครับผม จับตัวเป็นก้อนนะครับแต่ เราอย่าบีบแรงนะครับถ้าบีบแรงเหยื่อมันจะแน่นนะครับผม มันจะแตกตัวยากครับ แบบชุ่มๆถ้าเราบีบแรงก็จะเป็นเหยื่อแน่นไปนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่บีบมันก็ไม่แน่นนะครับ แต่มันจะจมไวมันจะกอง อยู่หน้าดินดีนะครับ เหยื่อแบบชุ่มๆเนี่ยนะครับผม นะครับ ถ้าเราบีบแน่นมันก็จะเป็นเนี่ย แตกตัวยากนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราแบบหลวมๆนะครับ จับจีบตีลงไปแบบหลวมๆมันก็จะกองพื้น แตกตัวง่ายนะครับ เดี๋ยวอ่อยไปสัก4 ไม้นะครับผม นี่มาสายนะครับ ไปโรงพยาบาลมานะครับ ตีอ่อยไว้ก่อนครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยขึ้นนะครับถามนะหลายคนก็ ตอนนี้กระชังไม่ลงน้ำเลยนะครับไม่รู้จะได้ตัวเปล่านะครับวันนี้ ทั้งสายสั้นสายยาวนะครับ สึกว่าปลายังเงียบๆนะครับ ถามน้าที่นั่งหัวบ่อนะบอกได้ตัวเดียวนะครับ ถามน้าฝั่งต้นโพก็ได้กันน้อยนะครับคนก็ได้ตัวสองตัวบางคนก็ไม่ได้นะครับ ก็ลองใช้หัวเชื้อน้ำลงไปครับ ตอนนี้ผมมานั่งอยู่ตรงท้ายบ่อนะฝั่งต้นกล้วยนะครับบ่อใหญ่นะครับผม โอ้มันมุมสงบดีนะครับไม่ค่อยมีใครตกนะครับมุมนี้ ปลาน่าจะ อยู่ดีอยู่นะครับเห็นปลาขึ้นอยู่นะ วันนี้ก็ ถ้า รู้สึกว่ามีปลามันลงได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าลงกี่โมงครับ ถ้าลงแล้วก็น่าจะบันเทิงอยู่นะ รอลุ้นปลาใหม่นะครับ ปลาเก่านี่คือแบบจบปริญญามากๆเลยครับ ไม่ค่อยเอาเบ็ดนะครับ ปลาไม่เยอะครับบ่อนี้ เพียงแต่ เอาตัวยากนะครับ สี่ไม้แล้วครับผมเดี๋ยวตกจริงแล้ว จับจีบเป็น จับจีบฝุ่นใหญ่นะ ตกลังเลยครับหลิวเปอะลังเลยครับ นั่งเอกเทศอยู่ท้ายบ่อคนเดียวนะครับ ไม่รวยก็จนแล้วครับวันนี้ วัดดวงไปเลยครับ ตกสไตล์หลิวเปอะนะครับขึ้นชุดเหมือนสายลังนะครับ แต่ว่า ผมจะลุดทุ่นขึ้นสูงนะ ทุ่นห่างจากไปคันสักศอกนะครับผม คือมัน มองทุ่นได้ใกล้นะ ผมตั้งไว้สองข้อนะครับเดี๋ยวเปิดตั้งไว้สองข้อนะครับผม สังเกตง่ายๆถ้าปลาเข้าทุ่นมันจะกดลงนิดหรือว่าขึ้นนิดๆนะครับ นั่นคือปลาเข้าแล้วนะครับ ยิ่งน้ำนิ่งๆเนี่ยมองง่ายเลยครับ ถ้าน้ำมีคลื่นก็คือ มันก็เห็นอยู่นะครับผม ขึ้นลงนะจังหวะขึ้นลงนะครับ แต่มันจะอ่านไม่ละเอียดเหมือนน้ำนิ่งนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ สวยๆครับ สวยงามครับ ตัวแรกครับผมไซส์สวยแล้วครับ เกี่ยวนะครับตัวนี้ ตัวแรกครับผมสวยเลย นิวโปะวัดจังครับ โดนแล้วครับไซส์สวยๆไซส์โลเลยนะครับผม สุดยอดครับ สวยๆเลยครับผมสองแต้ม เต็มปากครับตัวนี้ สุดยอดครับ ไซโลแล้วครับผม โอ้กินเต็มปากเลยครับ สวยๆครับผม เต็มปากครับ สวยๆครับ ไซโลเลยครับผม สวยงามนะผม ตัวที่สี่เลยครับ โอ้โหสลิดนะครับ สลิดตัวใหญ่ครับ อ้วนเลยครับผม นี่ครับ โอ้ได้แล้วครับ โบครับผม โบเลยครับ ตัวที่5แล้วครับผม วันนี้ก็หมดเวลานะครับผม วันนี้ลงปลาใหม่ปลาใหม่ก็ยังไม่ค่อยกินเบ็ดเท่าไหร่นะครับผม ก็พอได้ตัวนะครับ พอได้ตัวนะครับ กินไม่จัดนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้สักกี่ตัวนะครับผม มาดูปลาวันนี้นะครับผมได้กี่ตัวครับ กับค่าคัน150 บาทนะผม โอ้สวยเลยครับ มีแต่ไซส์โบโบ้นะผมไซส์โลเลยนะครับผม ทั้งหมดได้5ตัวครับแล้วก็ปลาสลิดอีก1ตัวนะครับผม ก็ ถือว่าสวยงามครับสวยงามนะครับผม กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ท้ายนี้ฝากทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปด้วยนะครับผม วันนี้หลิวเปิดวัดจังทำงานดีนะครับหาตัวปลา ในวันที่ปลาเงียบๆนะครับผมปลาไม่ค่อยเอาเบ็ดนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ฝากทุ่นหลิวเปิดวัดจังนะครับดอกละ60 บาทปลาเขี้ยวปลาข้าวเบาปลาละแวงปลาไม่กินเหยื่อช่วยได้นะครับ ทุ่นรั้งวัดจังทุ่นหมานอาการดีครับดอกละ80 บาท ฝากนานาช่วยหนุนด้วยนะครับ นานาสนใจสั่งทุ่นติดต่อทางเฟซนะครับสมเจตของหอมครับ